เทศกาลการเป็นสัตว์นะคะ การเจริญพันธุ์ของแพะของเรานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมความวุ่นวายที่คอกที่ฟาร์มนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เทศกาลการเป็นสัตว์นะคะ การเจริญพันธุ์ของแพะของเรานะคะ โอ้ ตัวผู้ก็จะชนกันประมาณนี้เลยค่ะ กำไรก็ห่วงผู้เบาห่วง อวนอัวเขา นั่นนะอวนผู้เบาน่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการเหนี่ยวนำนะคะ ก็จะเป็นกันไปทั่วแบบนี้แหละค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ ขนาดมีน้อยๆนะคะก็จะถ้าเยอะก็จะวุ่นวายมากเลยนะคะ เอาไป โอ้ตาย <laughs> โอ้ ยังตัวน้อยอยู่
งามเลย ปวดนะ
มันมาได้ถอยเป็นนอกจากนั้น เทศกาลก็จะประมาณนี้นะคะ วุ่นวายกันนะคะ เวลาคลอดก็จะคลอดเป็นชุดๆเป็นช่วงๆประมาณนี้นะคะ กำไรด้วยมันอ้วนอัวเขาเลย หรือห่วงตัวผู้หรือว่าไง มันเซาแล้วนะมันก็เป็นตัวน้อยตัวนั้นอีกเป็นพุ่นละทั้งตัวแม่แล้ว พุ่นละ
นางงามเลย ที่ เป็นเบิดตัวได้
ติดกันไปเบิดแล้วบัดนี้นะ
ที่อะไรอี
นี่ได้อี15,000ทับไปเบิดแล้วหางเปียกหางเมียก
<laughs>